สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะจาก เอฟ เอ็ม ซี พี English วันนี้จะมาพูดถึงการเขียนเรซูเม่ให้เป็นที่ประทับใจนะคะหลายคนเนี่ยจะมองข้ามความสำคัญในการเขียนเรซูเม่เราส่งเรซูเม่ไป ยี่สิบ กว่าแห่ง แต่ตอบมาแค่ไม่ถึง ห้า บริษัทเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าเพราะเราไม่เป็นที่ต้องการ แต่สาเหตุที่เพราะว่าเขาดูเรซูเม่แล้วเราดูไม่น่าสนใจต่างหากนะคะ ถ้าเราอยากจะแก้ตรงนี้เราอยากที่จะได้งานได้โดนเรียกสัมภาษณ์อย่างน้อยได้โอกาสที่จะพบเจอกับเขาตัวเป็นๆเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงเรซูเม่นะคะเมย์มีข้อเอ่อสำคัญ ห้า อย่างในการเขียนเรซูเม่มามาแชร์กันวันนี้นะข้อแรกนะคะเดี๋ยวดูโพยนิดนึงข้อแรกคือ ไอ้เรซูเม่เนี่ยนะคะเวลาเขียนเนี่ยมันเกี่ยวกับอนาคตไม่ใช่เกี่ยวกับอดีตนะคะไม่หมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างเช่นถ้าใครมีเรซูเม่ที่ถูกต้องเนี่ยมันจะมี objective อยู่ข้างบนก็คือจุดประสงค์จุดประสงค์ในงานเนี่ยคืออะไรก็จะเขียนว่าอ๋ออยากได้งานแบบนี้อยากได้ประสบการณ์แบบนี้ซึ่งบริษัทที่จะจ้างเราเนี่ยเขาจ้างในความเป็นอนาคตว่าเรามีความมุ่งมั่นขนาดไหนนะคะประสบการณ์ช่วยได้แต่ณจุดนี้แล้วจะไปอีกห้าปีหรือสามปีข้างหน้าเนี่ยคุณอยากเป็นอะไรและถ้ามันตรงตามจุดประสงค์ของทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะเรียกคุณมาเพราะคุณเป็นบุคคลที่เขาสนใจนะเพราะฉะนั้นอันข้อแรกนะคะให้เขียนในเชิงของอดีตเอ้ยโทษทีให้เขียนให้เขียนในเชิงของอนาคตไม่ใช่อดีตนะข้อสอง resume ไม่ใช่ใบสารภาพผิดนะคะไม่ใช่ว่าเราต้องบอกเขาทุกอย่างว่าเราทำถูกทำผิดทำอะไรนะไม่อยากให้มาโฟกัสเรื่องที่ว่าทักษะของเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะสามารถใช้ในงานใหม่ได้จะดีกว่า นะคะอะไรที่แง่ลบที่มันไม่เกี่ยวกับงานนะอย่ามาลงเพราะว่ามันเป็นอุปสรรคในการที่ โอกาสอะลดโอกาสในการที่เขาจะเรียกเรามานะคะ ข้อสาม อย่าเอา job description มาลง คนส่วนใหญ่ที่ไม่เห็นในใน resume นักเรียนเนี่ยส่วนมากจะเอา job description ก็คือรายละเอียดในการงานของงานปัจจุบันที่ลงในเว็บไซต์ของบริษัทลอกมาเลยนะคะมาใส่ของตัวเองใน resume ปัญหามีอยู่สองอย่างอย่างแรก job description ที่บริษัทเขาเขียนเนี่ยนะคะมันเป็น สไตล์ที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่า เอช อาร์ หรืออาจจะส่งมาจากทางบริษัทแม่ที่ต่างประเทศเลยคำศัพท์จะสูงนะคะแล้วก็เนื้อหาก็จะค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควรถ้าภาษาอังกฤษเราไม่เก่งเราเอาคำศัพท์พวกนี้มาแล้วเราได้รับสัมภาษณ์ใช่ไหมเขานึกว่าเราเก่งอ๋อรู้จักคำศัพท์นี้อย่างนี้ไหนลองอธิบายสิแล้วเราเราอธิบายไม่ได้เนี่ยมันมันเสียความรู้สึกเนาะทั้งสองฝ่ายเลยนะคะภาษาอังกฤษเราอยู่ระดับไหนเนี่ยต้องยอมรับอยู่ระดับนั้นแต่แค่บอกเขาแล้วกันว่าเราวางแผนที่จะพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ อย่าเอารายละเอียดของงาน job description มาลง เพราะว่า หนึ่ง คือมันยากเกินไปนะคะคำศัพท์มันยากไป สอง คือมันน่าเบื่อ คนอื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะ คุณไม่มีความแตกต่างอะไรเลยจากคนต่อไปนะคะ ให้เอาผลงานโปรเจกต์มาลงดีกว่า แล้วมันจะน่าสนใจกว่าเยอะเลยนะคะ ข้อสามอ่าข้อสี่แล้ว <laughs> ให้โปรโมททักษะที่คุณอยากใช้นะคะ ถ้าไม่ชอบติดต่อลูกค้า อย่าไปลงว่า customer service อย่างนั้นนะคะ เพราะทำไม เพราะว่างานใหม่ที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นว่าคุณทำ customer service เขาก็ให้คุณไปทำ customer service ลงงานที่ตัวเอง enjoy ตัวเองจะได้หยุดในการเปลี่ยนงานสักทีนะคะ เข้าทำงานที่ตัวเองชอบเนี่ยจะทำให้โอกาสในการเติบโตเป็นตำแหน่งสูงๆเนี่ยได้เยอะมากกว่า นะ สุดท้ายแล้วอย่าโกหก นะคะหนึ่งอย่าโกหกเพราะว่ามันเสียเวลาทั้งเราและนายจ้าง ถ้าเราไปบอกนายจ้างว่าอ๋อเราสามารถทำอย่างนี้ได้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์อย่างนี้ภาษาอังกฤษเก่งขนาดนี้ แล้วพอมาสัมภาษณ์จริงนะคะ ยังไม่ได้ลองงานอะไรก็ดูแววว่าจะดี แต่พอไปทดสอบทดลองงานเสร็จ แล้วเราทำไม่ได้อะนะคะ เราหนึ่งคือออกออกจากงานเก่ามาแล้วใช่ไหมก็คือเสียงานนั้นไปก็ต้องมาหางานใหม่สองก็คือ ถ้าเราบอกว่าเราทำได้ แล้วนายจ้างเห็นว่าเราทำไม่ได้เนี่ยมันมันเสียความรู้สึกของนายจ้าง และเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยที่เขาจะไม่ให้เราเป็นพนักงานเต็มตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปดูว่าห้าห้าอย่างเนี่ยในตัวเรซูเม่ของคุณเป็นอย่างนี้ไหมนะคะ ถ้าไม่เป็นควรปรับปรุงซะ วิธีปรับปรุงก็คือสมมติว่าเราเป็น เอช อาร์ ของตำแหน่งนั้นของบริษัทนั้น แล้วเราดูเรซูเม่ตัวเองเนี่ยเราอยากจ้างไหมคนแบบเนี้ยคนแบบนี้น่าสนใจที่จะเข้ามาเรียกสัมภาษณ์ไหม ถ้าเกิดไม่น่าสนใจควรปรับปรุงอย่างด่วน แต่ถ้าต้องการความช่วยเหลือทางด้านการเขียนเรซูเม่และสัมภาษณ์งานเมย์มีคอร์ส Interview and Resume Online นะคะเขาเรียกว่า Interview Resume at Home ซึ่งเมย์จะติวเกี่ยวกับการเลือกเรซูเม่ที่เหมาะสมกับสไตล์ของประวัติของคุณ และการใช้ภาษาที่เหมาะสม ส่วนส่วนสัมภาษณ์เนี่ยเราจะมาติวคำถามประมาณ สิบ กว่าเกือบ ห้าสิบ คำถามเลยที่เจอกันบ่อย และวิธีการตอบตอบยังไง เพราะว่าถึงเก่งภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนี่ย ก็ยังไม่พอ ต้องรู้จักการตอบให้ประทับใจคนฟังด้วยนะคะ โอเค หวังว่า ห้า ข้อนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ